งานนี้มีคนติดคุกค่ะคณะกรรมการคัดเลือกเตรียมซวยยกชุดเจตนาเลือกบุคคลต้องห้ามมาเป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาติ คณะกรรมการคัดเลือกมีโอกาสโดนเอาผิดค่ะหลังพบว่าเจตนาเลือกบุคคลต้องห้าม หากมีการวินิจฉัยว่าผิดงานนี้คนที่เลือกกิตติรัตน์ส่อมีความผิดถึงขั้นติดคุกด้วย สืบเนื่องจากมติที่ประชุมคณะกรรมการคัดเลือกประธานกรรมการและกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทยที่มีนายสถิตลิ่มพงษ์พันธ์อดีตปลัดกระทรวงการคลังเป็นประธานการประชุมโดยใช้เวลาประชุมกว่า 5 ชั่วโมงค่ะคณะกรรมการคัดเลือกประธานคณะกรรมการและคณะกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทยได้มีมติเลือกนายกิตติรัตน์ ณ ระนองอดีตรองนายกรัฐมนตรีและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในสมัยของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรซึ่งเสนอโดยกระทรวงการคลังให้ดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทยว่าคณะกรรมการเสียงข้างมากจำนวน 4 เสียงที่ลงมติ เลือกนายกิตติรัตน์ส่วนอีก 3 เสียงแบ่งลงให้กับนายกุลิศสมบัติสิริอดีตปลัดกระทรวงพลังงาน 2 เสียงและก็อีก 1 เสียงลงคะแนนให้กับนายสุรพลนิติไกรพจน์นายกสภามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ล่าสุดในวันที่ 12 พฤศจิกายน 2567 ค่ะนายเชามีขวดได้โพสต์ใน Facebook ส่วนตัวเรื่องของกิตติรัตน์ขาดคุณสมบัตินั่งประธานบอร์ดแบงก์ชาติมีเนื้อหาระบุว่าไม่เข้าใจว่าเหตุใดคณะกรรมการคัดเลือก 7 คนจึงมีมติเลือกนายกิตติรัตน์ ณ ระนองเป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาติและก็เตือนไว้เลยว่าใครก็ตามที่ลงคะแนนให้นายกิตติรัตน์นั่งเก้าอี้ตัวนี้ท่านเตรียมสู้คดีในชั้นศาลที่อาจจะต้องจบที่เรือนจำได้เลยที่พูดแบบนี้ก็เพราะระเบียบว่าด้วยการประชุมของคณะกรรมการคัดเลือกการเสนอชื่อการพิจารณาและการคัดเลือกผู้ทรงคุณวุฒิเป็นประธานกรรมการหรือกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทยพุทธศักราช 2551 กำหนดเอาไว้ชัดเจนในหมวดที่ 2 การเสนอชื่อการพิจารณาและการคัดเลือกประธานกรรมการและกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิไว้ในข้อ 16 วงเล็บ 4 ว่า ต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามเป็นหรือเคยเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเว้นแต่จะได้พ้นจากตำแหน่งมาแล้วไม่น้อยกว่า 1 ปีโดยเจตนารมณ์ของระเบียบที่กำหนดเอาไว้เช่นนี้ต้องการให้บุคคลที่จะได้รับคัดเลือกเป็นประธานกรรมการหรือกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทยมีความเป็นกลางไม่มีส่วนได้เสียหรือส่วนที่เกี่ยวข้องกับการเมืองแต่ว่ากิตติรัตน์เคยเป็นประธานที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีตามคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ 214/2551 2566 เรื่องแต่งตั้งที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีโดยอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 11 วงเล็บ 6 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพุทธศักราช 2535 มีทำหน้าที่ในการให้คำปรึกษาและก็พิจารณาเสนอความเห็นหรือข้อเสนอแนะต่างๆตามที่นายกรัฐมนตรีมอบหมายโดยให้ส่วนราชการสนับสนุนงานของที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีตามที่ได้รับการร้องขอและให้สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติหน้าที่ของที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีสำหรับค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการที่จำเป็นต่อการปฏิบัติงานก็ให้เป็นไปตามระเบียบของราชการโดยให้เบิกจ่ายจากสำนักเลขานายกรัฐมนตรีซึ่งนายเชาค่ะก็กล่าวต่อว่าเห็นได้ชัดว่าตำแหน่งประธานที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีของนายกิตติรัตน์นั้นแม้โดยนิตินัยจะไม่ได้เป็นข้าราชการการเมืองโดยเลี่ยงใช้คำว่าที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีแต่ว่าโดยพฤตินัยตามคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ 214/2566 ระบุให้นายกิตติรัตน์ทำหน้าที่ในการให้คำปรึกษาแล้วก็พิจารณาเสนอความเห็นหรือข้อเสนอแนะต่างๆตามที่นายกรัฐมนตรีมอบหมายและให้ส่วนราชการสนับสนุนงานที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีตามที่ได้รับการร้องขอและให้สำนักเลขาธิการนายกอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติหน้าที่ของที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีสำหรับค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการที่จำเป็นต่อการปฏิบัติงานให้เป็นไปตามระเบียบของราชการโดยให้เบิกจ่ายจากสำนักเลขานายกรัฐมนตรีตำแหน่งประธานที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีของนายกิตติรัตน์จึงอยู่ในความหมายของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตามความในข้อ 16 วงเล็บ 4 ของระเบียบว่าด้วยการประชุมของคณะกรรมการคัดเลือกเพราะนายกิตติรัตน์ยังพ้นตำแหน่งประธานที่ปรึกษาของนายกไม่ถึง 1 ปีโดยพ้นตำแหน่งไปในวันที่นายเศรษฐาทวีสินหลุดตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม 2567 ก็เท่ากับว่าเพิ่งพ้นหน้าที่มาเพียงแค่ไม่ถึง 3 เดือน ถ้าเราปล่อยให้นายกิตติรัตน์ได้เป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาติด้วยข้ออ้างว่าตำแหน่งที่ปรึกษาของนายกไม่ใช่ข้าราชการการเมืองจึงไม่ใช่ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองด้วยต่อไประเบียบเรื่องห้ามผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมาเป็นประธานหรือกรรมการแบงก์ชาติเว้นพ้นตำแหน่งแล้ว1ปีก็จะกลายเป็นหมันใช้บังคับในทางปฏิบัติไม่ได้เพราะการเมืองใช้วิธีศรีธนญชัยเล่นแร่แปรธาตุทางกฎหมายผมยืนยันว่าในทางกฎหมายแม้ตำแหน่งที่ปรึกษาของนายกจะไม่ใช่ข้าราชการการเมืองแต่หน้าที่ที่ทำตามคำสั่งนายกถือเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอย่างแน่นอนกรณีนี้ผมเสนอให้มีการฟ้องศาล เอาผิดคณะกรรมการคัดเลือก จงใจเลือกคนที่ไม่มีคุณสมบัติเป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาติ ไปให้สุด จะได้รู้ว่าต้องไปอยู่ที่คุกหรือไม่นายเชาวกล่าว และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย เพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลย